กลับหลังไว้เจ้าค่ะ
ถึงกษัตริย์
ไม่ฟังเลย
สารตราเจ้าจอมกษัตริย์ศรีรัตนาข้าพเจ้าขออ่านณบัดนี้
กลับหัว
ด้วยบัดเดียว
มันกลับหัวอยู่ ถูก ส่งให้ดูให้ดีก่อน
พรุ่งนี้การลิเกศรรามว่างหนึ่งคืนครับ
พรุ่งนี้ว่างหนึ่งคืน
ประกาศนางเขาทำไม
จังหวะลุงป๊อก
ขอโทษขอโทษครับขอโทษ
พูดผิดพูดถูกด้วย
เล่นอยู่ได้
ไม่มีใครหาเหรอพี่
วัดพระนอนพรุ่งนี้
จังหวัดไหน
นอนไหน
นอนบ้านใครบ้านมัน
อ่านเดี๋ยวพี่ยักษ์
ข้าพเจ้าขออ่านสารตราณบัดนี้ ถึงกษัตริย์ล่มฉัตรด้วยบัดเดี๋ยวนี้แผ่นดิน อ่านแล้วเฮ้ย
ตีกิจ
เมาแล้ว ลากรถกันรถติดเมา
ให้เลี้ยวขวาก็ตรงมาอยู่นั่น
ลองเครื่องรถหรือเปล่า
ถึงองค์จอมกษัตริย์ล่มฉัตร โดยบัดเดี๋ยวนี้แผ่นดินศรีรัตนาข้าพเจ้า ได้ถูกขุนโจรกฤษณะเข้าก่อการกบฏจึงทำให้เกิดความเดือดร้อนกันไปทั่ว ที่ข้าพเจ้าเขียนสารมาฉบับนี้ต้องการจะให้ท่านส่งตัวองค์ราชบุตรอัศนัยมาปราบขุนโจรกฤษณะเป็นการด่วนจากข้าพเจ้ากษัตริย์ศรีรัตนา
ฮะ